ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ว่าไง
เฮ้ยตกใจหมด ฮัลโหล
โอ
ชอบ้เด็กอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ชอบเด็กเหรอ มันชอบเด็ก
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะไม่ได้เจอตั้งหลายวันเลยเหรอไม่ได้เจอ2
best friend
วันเลยเหรอ2 วันเลยเหรอลูก
มันบอก2 วันแล้ว
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วมาแล้วนี่ไง ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาลูกไม่เอาลูก
ไม่เอาไม่เอาน้องน้องน้อง
นั่นมันน้องอะนั่นมันเด็ก นั่นมันเด็กฮาโลจะทำไม นั่นมันเด็ก นี่มันของเด็กแล้วเนี่ยรถเนี่ย
ไป จะไปได้ไงมัน
อ้าว
บ๊ายบาย
ฝนตกปล่อยๆแล้ว
บ๊ายบายแล้วลูกไปฝนตกแล้ว